สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับแม็กคนกับทุเรียนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กันที่สวนทุเรียนควนมีดนะครับ จังหวัดสงขลาเหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้อยู่ที่สวนทุเรียนควนมีดนะครับ ก็ วันนี้มาฉีดดึงยอดนะครับ ดึงยอดบำรุงยอด ครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันถึง วิธีการใช้สารแพคโคนะครับแพคโคบิวทาโซนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกร นิยมใช้ สารแพคโคกันเยอะขึ้นนะครับ ทั้งในฤดูและนอกฤดูนะครับ ส่วนใหญ่ ในฤดูเนี่ยจะใช้วิธีการโฉบสารเขาเรียกโฉบสารนะครับ ก็คือ ฉีด ไม่ได้หนักเหมือนทุเรียนนอกฤดูนะครับ แค่พอ หยุดยอดระยะหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สารแพคโคนะครับ มีทั้งน้ำมีทั้งผงนะครับ ที่เราเจอกันอยู่ก็มี 10% 15% 25% นะครับ แล้วก็ วิธีการใช้สารแพคโคเนี่ย สารแพคโคเนี่ยเป็นถ้าสำหรับผมมันเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งครับ ฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มสารยับยั้งการเจริญเติบโต นะครับ สารยับยั้งการเจริญเติบโตยังไงนะครับ สารแพคโคเนี่ยพอเราฉีดไปปุ๊บเนี่ย มันจะไปกด ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ จิปนะครับจิบเบอเรลิกนะครับหรือว่าจิบเบอเรลินนะครับ สารพอมันไปกดฮอร์โมนจิปเนี่ย ทำให้ทุเรียน หยุดการแตกยอดแตกรากนะครับ คือมันทำงานตรงกันข้ามกับฮอร์โมนจิปนะครับ ซึ่งทำให้ทุเรียนเนี่ยไม่มีการแตกยอด ไม่มีการ แตกรากนะครับ ทำให้ทุเรียนเนี่ยชะงัก นะครับ พอทุเรียนชะงักเนี่ย มันก็รู้สึกว่า ตัวเองจะตายหรือเปล่านะครับ มันก็ออกดอก มันก็ออกดอกมานะครับ พอมันรู้สึกว่ามันจะตายหรือเปล่าเนี่ย มันก็ ออกดอกเพื่อสืบพันธุ์ นะครับ ทีนี้การใช้สารแพคโคในการ โฉบสำหรับทุเรียนในฤดูนะครับ ในฤดูเนี่ย เขาก็โฉบกัน ไม่เยอะนะครับ ถ้า 25% เนี่ยเขาใช้กันอยู่ประมาณ 500 ซีซีนะครับ 500 ซีซี 600 ซีซี 700 ซีซีนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าใช้เยอะเกินเนี่ยมันก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับสารแพคโคนะครับ ไม่ได้ใช้ง่ายๆนะครับ คือบางคนนึกว่าใช้แล้วทุเรียนออกดอกแล้วมันจบมันไม่จบนะครับ สารแพคโคเนี่ยมันมีความอันตรายในตัวมันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ ทีเนี้ย สมมติว่าพอเราฉีดแพคโคไปแล้วเนี่ย พอเรา ได้ดอก อย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ต้องฉีดฮอร์โมนอีกตัวหนึ่ง ให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวจิ๊บนะครับ เพราะว่ามันไปกดจิ๊บไว้เราก็ต้องเติมจิ๊บเข้าไป นะครับเพื่อให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครได้ดอกแล้วไม่ฉีดจิ๊บ ไม่ ทำให้รากมันเดินไม่ทำให้ยอดมันเดินนะครับ ทุเรียนมันก็จะงันนะครับ ทุเรียนมันก็จะงัน แล้วก็ทำให้ทุเรียนโทรมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ต้นที่เคยฉีดนะครับเคยฉีดสารแบคโคมาเนี่ยมันจะมีอาการยังไงนะครับ แล้วก็มาดูต้นที่ไม่เคยฉีดนะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ มาดูกันนะครับ ทุเรียน2ต้นนี้นะครับต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ฉีดแพคโคไปนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความแตกต่างนะครับ ทุเรียนที่โดนสารแพคโคเนี่ย แพคโคเนี่ยจะไปหยุดฮอร์โมนจิ๊บ นะครับ นะครับ สารแพคโคนะครับการทำงานของสารแพคโคก็คือไปยับยั้งการทำงานของ ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวจิ๊บนะครับ ผลที่ได้นะครับพอจิ๊บไม่ทำงานเนี่ยเห็นไหมครับ ข้อมันก็จะสั้นนะครับระหว่างใบนะครับข้อมันก็จะสั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้สารหนักๆนะครับ พอข้อสั้นแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ดึงยอดไม่ออก นะครับดึงยอดไม่ออกนะครับทุเรียนก็จะเป็นกระเต็นนะครับคล้ายๆกัญชานะครับเพราะนั้นเนี่ย ใครที่ใช้สารแพคโคนะครับ ก็ต้องคลายสารเป็นด้วยนะครับ สำคัญมากนะครับ การคลายสารคลายยังไงนะครับ ก็ในเมื่อเราฉีดแพคโคนะครับไปกดฮอร์โมนจิ๊บไว้เนี่ย เราก็แค่เติมนะครับเติมฮอร์โมนตัวจิ๊บกลับเข้าไปนะครับนี่นะครับ พอฉีดปุ๊บเนี่ย ชุดนี้เป็นชุดใบนะครับ ที่เราใช้สารแพคโคนะครับ พอเราได้ดอกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำการเติมฮอร์โมนจิ๊บเข้าไปนะครับพอเติมเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ ข้อระหว่างใบก็เริ่มยาวกลับมา นะครับ จากสั้นๆทีๆแบบนี้นะครับ ก็ยาวกลับมานะครับ แสดงว่า สารแพคโคเนี่ยครับหมดฤทธิ์นะครับ ต้นทุเรียนเราก็จะไม่โทรมนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ แพคโคนอกจาก ไปหยุด ปลายยอดแล้วยังหยุดปลายรากด้วยนะครับ เราก็ต้องฟื้นรากด้วยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับนี่นะครับ จากข้อยาวๆนะครับ ปึ๊บ มาโดนสารแพคโคนะครับ ข้อก็จะถี่นะครับ พอข้อถี่ปุ๊บเราฉีดจิ๊บเข้าไปนะครับ ข้อมันก็จะกลับมายาวเหมือนเดิมนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างชัดนะครับ ข้อยาวมานะครับ พอมาเจอสารแพคโคปุ๊บข้อก็จะถี่นะครับ ข้อถี่ปุ๊บ พอเราได้ดอกเสร็จแล้วเนี่ย เราเติมฮอร์โมนจิ๊บเข้าไปนะครับ ข้อก็จะกลับมายาวเหมือนเดิมนะครับ
นะครับ ก็มาสรุปเรื่องสารแพคโคนะครับ สารแพคโคเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอฉีดไปแล้วเนี่ยมันไปหยุดยอดหยุดรากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้ดอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราต้องรีบนะครับ รีบ เร่งยอดกับเร่งรากนะครับ ให้ทุเรียนแตกยอดกับแตกรากให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทุเรียนเราจะได้ไม่โทรมนะครับ ฝากไป เป็นข้อคิดด้วยนะครับ เผื่อใครจะใช้แพคโคนะครับ ตัวอย่างนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ทำนอกฤดูมาแล้วนะครับ 3 รอบนะครับ ต้นก็ยัง สมบูรณ์แล้วก็โตปกตินะครับ เพราะนั้นเนี่ยแพคโคเนี่ยมันเป็นสารที่ไม่น่ากลัวนะครับ ถ้าเราใช้เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ไม่เป็นก็มีผลกับต้นทุเรียนเหมือนกัน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันนะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ